วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการประกอบชั้นประกอบสีนะคะ ชั้นที่ไว้สำหรับวางสีเจลได้หลายขวดมากเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะได้ชั้นแบบนี้มาทั้งหมด 8 ชั้นค่ะ ตัวน็อตตัวฐานแล้วก็ตัวโครงสร้างเขาแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นน็อตที่ไว้สำหรับเสียบที่ฐานนะคะ ก็เสียบหมุนไปเลยค่ะ 4 มุมบอกเลยว่าตัวนี้ประกอบเองประกอบง่ายมากๆนะคะ ใครก็ประกอบได้ค่ะนี่ ก็ใส่ไปเลยนะคะ 4 มุมแบบนี้ หมุนเข้าไปเลยค่ะ หมุนปกติเลย เป็นสินค้าอีกรุ่นที่เราขายได้เรื่อยๆนะคะสำหรับชั้นวางสีนะคะ ใครที่มีสีเยอะๆก็สามารถซื้อชั้นไปวางได้นะ จะได้อยู่เป็นที่เป็นทางด้วยค่ะ เป็นระเบียบไปด้วยเนาะ พอหมุนครบทั้งหมด4มุมนี้นะคะ ก็พลิกตัวฐานกลับ เพราะอันเนี้ยเขาจะเป็นตัวที่แบบติดไว้กับพื้นนะคะ เพื่อกันรอยเวลาเราเลื่อนไปเลื่อนมาเนาะ เสร็จปุ๊บก็เอาตัวของโครงอะค่ะ มาเสียบลงไปเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีรูน็อตไว้ให้สำหรับไขน็อตนะคะ ก็เสียบจนถึงรูน็อตอันนั้น เสียบปึ๊กลงไป กดลงไปเลยค่ะ จนรูกับรูมาชนกันนะคะ เพื่อให้สามารถหมุนน็อตได้นะ ต้องใช้แรงนิดนึงนะคะตรงนี้ แต่ก็คือลงแน่นอนค่ะ พอลงเรียบร้อยปุ๊บ เราก็เอาน็อต เสียบจากด้านนอกนะคะ เข้าไป แล้วก็เอาน็อตตัวเมียมาหมุนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการล็อกนะ นี่หมุนแบบนี้ไปเลยค่ะ ใช่ ใส่เข้าไปแล้วหมุนทีนี้ตัวฐานกับตัวของชั้นก็จะใส่ประกอบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ พอใส่ประกอบเรียบร้อยเราก็เอาชั้นมาประกอบใส่แต่ละอันได้เลยค่ะ ก็คือเสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีน็อตไว้สำหรับหมุน ล็อกตัวชั้นข้างๆนะคะ หมุนสองข้างนี้ได้เลยค่ะ นี่ หมุนข้างนี้เนี่ยแล้วเขาก็จะมีตัวไขควงมาให้ด้วยนะคะ น็อตตัวนี้ก็คือใช้ไขควงหมุนเข้าไปเป็นการล็อกชั้นในแต่ละชั้นค่ะ ก็ใส่ไปเรื่อยๆจนครบ8ชั้นได้เลยนะคะ ก็จะได้ชั้นที่สวยงามแบบนี้ไปเลยค่ะ ประกอบไม่ยากนะคะ ลองทำกันดูนะ